สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review ราคาทองคำนะครับวันนี้เราวิเคราะห์กันวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แนวโน้มเปิดตลาดวันพรุ่งนี้นะครับ โครงสร้างราคาโอกาสล่วงหน้านะครับ ในระยะกลางเป็นยังไง เรามาติดตามกันนะครับ ก็ปิดเดือนไปเรียบร้อยนะครับสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะครับ ราคาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นแข็งแรงนะครับ ขึ้นมาเรียกว่า test บริเวณแนวต้านเส้นปะตรงนี้นะครับ จุดสูงสุดเดือนที่แล้วนะครับอยู่ที่ สี่สองสี่ห้า นะครับ ราคาปัจจุบัน สี่สองหนึ่งห้า ก็ห่างลงมาประมาณสัก สามสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ โดยโครงสร้างพฤติกรรมราคานะครับ มันมีลักษณะของการเบรกกรอบสามเหลี่ยมขึ้นนะครับ ถ้าเราไปดูเนี่ยในกรอบเวลารายสัปดาห์เองนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีการทะลุแนวสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับ แล้วก็รายสัปดาห์นะครับ แนวรับนะครับ หรือว่าแนว บี บี Middle Band นะครับ อยู่ประมาณ สามเจ็ดห้าศูนย์ โดยประมาณนะครับ แล้วก็จะมีแนวที่สูงกว่านั้นก็คือ สี่พัน เหรียญนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ราคาเนี่ยไม่สามารถปิดต่ำกว่า สี่พัน แล้วก็มีการปรับตัวขึ้นมานะ โดยรวมนะ แนวโน้มเนี่ยผมมองว่าจุดที่จะเป็นตัวสกัดกั้นนะครับ ของการที่พฤติกรรมราคาจะขึ้นไปใกล้เคียง สี่พันสี่ร้อย เหรียญนะครับ ก็คือจะเป็นแนว high เดิมนะครับ สี่สองสี่ห้า นะครับ ถ้ามีการปิดสัปดาห์ทะลุตรงนั้นได้นะครับ มีโอกาสขึ้นไปนะครับ ช่วง สี่พันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็ประมาณ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ในกรอบเวลารายวันนะครับ กรอบเวลารายวันเนี่ยนะครับ เราจะเห็นโครงสร้างของการเบรกกรอบสามเหลี่ยม Symmetric Triangle อย่างชัดเจนนะครับ สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับใน pattern นะครับ เราจะเรียกว่า Symmetric Triangle หรือว่าสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ เราจะเห็นว่าราคามันวิ่งอยู่ในกรอบจนกระทั่งเมื่อวันศุกร์มีการ break out ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้มแน่นอนครับ เกิดการ break out ถ้ามันไม่ fake นะครับ โอกาสเกิด fake เป็นไปได้ไหม เป็นนะครับ มีนะครับ แต่ว่าผมมองว่ายากนะ เพราะว่าราคาเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวสักพักนะครับ น่าจะไป test สี่สองสี่ห้า สี่สองห้าศูนย์ แล้วก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบ high ที่สูงกว่านั้นก็คือประมาณ สี่สามแปดห้า โดยประมาณนะครับ ตัวกรอบเวลารายวันนะครับ เรามี อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ อยู่ สี่พันหนึ่งร้อย นะครับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วันอยู่ใกล้เคียง อ่า สามเก้าเก้าศูนย์ นะ แล้วก็ดูลักษณะราคาเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ อาร์ เอส ไอ กำลังเปิดขึ้นทางด้านบนนะ มีโอกาสเยอะนะครับ ต้องบอกว่าเยอะมากๆนะ จุดว่าเป็นแนวรับรายวันเนี่ย ตอนนี้เราน่าจะอยู่กันเราประมาณสัก สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์ สี่หนึ่งแปดศูนย์ น่าจะเป็นแนวรับของกรอบเวลารายวันนะครับ ดูโครงสร้างกรอบเวลา สี่ ชั่วโมงนะครับ กรอบเวลา สี่ ชั่วโมงนี้ก็ชัดเจนเนาะ โซนนี้เป็นโซนที่กดดันราคาลงนะครับ ผมบอกไว้น่าจะวันพุธนะ ว่าถ้าราคาปิดเหนือ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ ขึ้นไปนะครับ โอกาสขึ้นต่อไปประมาณ สี่สองหนึ่งหนึ่ง นะ ก็เมื่อวันศุกร์เนี่ยขึ้นไปที่ สี่สองสองหก เลยนะครับ ก็ชัดเจนนะ พอปิดเหนือปุ๊บย่อมาแล้วก็ยืดไป กรอบเวลา สี่ เอส ตอนนี้นะครับ แนว บี บี นะครับ สี่หนึ่ หกห้า โดยประมาณก็จะเป็นแนวรับโดยเทคนิคนะครับ แล้วก็จะมีเส้น speed line เนาะเส้น speed line ก็จะเป็นเส้นนี้นะครับ ที่เป็นตัวพยุงเทรนนะ โอกาสการเคลื่อนที่ของราคาอาจจะย่อมาไปต่อนะครับ ทดสอบแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้มเนี่ยคือย่อ buy อย่างเดียวนะครับ จุดที่เมื่อวันศุกร์นะ มันจะมีแนวที่ผมบอกว่าเป็นแนวรับหลัก สี่หนึ่งห้าหก ราคาลงมา test จริงๆ แล้วก็ยืดนะครับ ถ้าเรารอบริเวณแนวรับหลักเนาะมันเป็น demand zone ด้วยเนี่ยมันยืดขึ้นมาประมาณสักเจ็ดสิบเหรียญเลยนะครับ โดยทรงนะครับ ตอนนี้ไม่มีแนวทางอื่นนะ นอกจากถ้าเราจะมอง sell มองได้นะครับ ก็อาจจะเป็น high เดิมเนาะสี่สองสี่ห้า แต่ว่าผมว่าเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่าเนาะเพราะว่าราคาเนี่ยมันยังไม่ได้เสียทรงขาขึ้นเลย ราคาเนี่ยมันเป็นการสร้าง higher high higher low สูงขึ้นนะครับ นี่คือ higher high higher low ตรงนี้นะครับเออคล้ายๆ divergence นิดนึงนะครับ แต่พอ break out กรอบสามเหลี่ยม ปุ๊บกลับมา retest นะครับ ตรงนี้เป็นการ retest กรอบสามเหลี่ยมเลยนะครับ ตรงนี้สามเหลี่ยมนี่ high นี้ high นี้ เราก็จะเห็นว่า high เนี้ยย่อลงมานิดนึง พอทะลุก็ retest นะครับ แล้วก็ break out ขึ้นไปนะครับก่อนเวลา สอง ชั่วโมงนะครับ ดูอีกนะครับ สอง ชั่วโมงก็ โดยทรงนะ ก็ราคามีการ high ล่าสุดนะครับของเมื่อช่วงวันศุกร์เนี่ยอยู่ที่ สี่หนึ่งเก้าสอง โดยประมาณครับ วันนั้นเนี่ยวันจันทร์พรุ่งนี้เนี่ยถ้าราคาไม่เทรดต่ำกว่า สี่หนึ่งเก้าสอง นะครับ เน้น buy ขึ้นไปอย่างเดียวนะครับ สี่หนึ่งเก้าสอง คือแนวเส้นสีเขียวตรงนี้นะครับ ผมแปะราคาให้ ถ้าราคาไม่เทรดต่ำกว่า สี่หนึ่งเก้าสอง เราเน้น buy เน้น buy เน้น buy นะ เพราะว่า ถ้าราคาเริ่มขยับมาต่ำกว่า สี่หนึ่งเก้าสอง ก็โอเค น่าจะมีโอกาสลงมา test ตัว speed line ตัวนี้ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยนะครับเส้น speed line เนี่ยมันยังคงสนับสนุนราคาอยู่นะครับ หรือว่าเส้นควบคุมเทรนระยะสั้นนะ นี่คือ swing low ตรงนี้นะครับ swing low ตรงนี้ ถ้าลงมาอีกนะครับ ก็เป็น เส้น speed line ตัวนี้ก็จะเป็นแนวที่สนับสนุนราคาแล้วเราก็มอง buy ขึ้นไปนะครับ ผมมองยังไงนะ ก็คือ คือมันยังไม่มอง sell อ่ะวันจันทร์นะฮะมันมีโอกาสขึ้นไปได้สูงกว่านั้นด้วยนะครับ ผมมองว่า สี่สองสี่ห้า เนี่ยเป็น target ระยะใกล้นะครับ แล้วก็อย่างน้อยๆ น่าจะขึ้นไป สี่สองเจ็ดห้า ซึ่งเป็นแนว Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหก นะของ Swing High All Time High นะครับแถวๆนี้นะครับ แล้วก็ Swing Low นะครับตรงนี้ Swing High กับ Swing Low ตรงนี้เราจะมี Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหก อยู่ที่ สี่สองเจ็ดห้า ก็มองว่าเป็นอ่า target ว่าน่าจะถึงแน่ๆนะ แต่ว่าระยะใกล้เนี่ย สี่สองสี่ห้า น่าจะถึงแล้วก็จุดย่อ buy หลักๆนะครับ ก็จะมีอ่ะ สี่พันสองร้อย นะ แนวกรอบสามเหลี่ยมที่ผมวาดตรงนี้นะครับ สีฟ้านะครับ ก็ สี่พันสองร้อย นะครับ แล้วก็ย่อมา สี่หนึ่งเก้าสอง เป็นโซน buy ขึ้นไป ก็ risk reward ที่เราจะคาดหวังได้จากเทรดนี้นะครับ สี่จุดห้า เป็นอย่างต่ำผมมองนะ มันมีโอกาสที่จะ extend ไปขนาดนี้นะครับ ในระดับที่ risk reward ประมาณ หนึ่งต่อเจ็ด นะครับ อย่าลืมไปหาความเสี่ยงให้ดีนะครับ แล้วก็ท่านไหนสนใจเข้ากลุ่มรับแผนการเทรดก่อนใครนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ทักมาสอบถามกันได้ ขอให้โชคดีมีกำไรการเทรด สวัสดีครับ